ในจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาสีเขียวขจี บ้านของผมอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ทุกคนรู้จักกันดีครับ ผมชื่อโอ๊ต และน้าสาวของผมชื่อน้าแจงครับผม เราพักอยู่อาศัยด้วยกันในบ้านไม้เก่าๆที่สร้างขึ้นมาจากไม้ซุง มีเสียงนกร้องและลมพัดผ่านเป็นเพื่อนอยู่เสมอครับ น้าแจงเป็นคนที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัวอยู่แล้ว ทุกเช้าๆตรู่น้าแจงและก็ผมจะชอบตื่นขึ้นมาเตรียมตัวเพื่อออกไปทำธุรกิจขายถ่านด้วยกันครับ ซึ่งเป็นอาชีพหลักของครอบครัวของเรา และอีกในหมู่บ้านที่มีความหวังไว้กับผมกับน้าแจงอยู่ไม่น้อย น้าแจงมักจะพูดเสมอว่า ถ่านคือชีวิตของเรานะโอ๊ต ถ้าไม่มีถ่าน คนเราก็ไม่มีไฟใช้นะ ครับผม เมื่อผมได้ยินน้าพร่ำบอกอย่างนี้แต่เช้าทุกวัน ผมก็มีกำลังใจที่จะทำงานไปด้วยกันกับน้าครับ เมื่อวันหนึ่ง ผมได้คุยกับน้าสาวว่า เราจะไปที่ป่าใกล้ๆนี้นะครับน้า เพื่อเก็บต้นไม้และซุงที่มีลำต้นใหญ่นำมาทำถ่าน น้าแจงสอนให้กับผมรู้จักวิธีการทำถ่านอย่างถูกต้อง ตั้งแต่การตัดไม้จนถึงการเผาถ่าน โดยมีความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญครับ และผมเองก็ยินดีที่จะรับคำสอนของน้าผม เพราะผมรู้ว่าน้าของผมนั้นเป็นน้าสาวที่เก่งและสวยมากที่สุดครับ หลังจากที่ผมกับน้าสาวได้ทำถ่านเสร็จแล้ว เราก็จะนำถ่านไปขายในตลาดในหมู่บ้านครับ ซึ่งนั่นก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยของคนในชุมชน บางครั้งเราก็จะมีลูกค้าขาประจำที่มาซื้อถ่านกับเราอย่างสม่ำเสมอ และลูกค้าขาประจำก็มาคอยอยู่ในตลาดแทบทุกวันเลยครับ ผมเองกับน้าสาวก็รู้ดีว่าจุดนี้เป็นจุดขายของผมนั่นเอง ที่มีลูกค้าขาประจำมาเฝ้าคอยอยู่ทุกวัน นอกจากการทำธุรกิจขายถ่านแล้ว ผมกับน้าสาวก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่ได้ทำร่วมกันอีกครับ น้าสาวยังสอนผมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในชนบท เธอมักจะสอนผมไปทำธุรกิจต่างๆ อย่างเช่น ทำสวน แล้วก็ปลูกผัก หรือตกปลาในแม่น้ำใกล้บ้านนั้นนะครับ เวลานั้นทำให้ผมได้ใกล้ชิดกับน้าสาวมากขึ้น และผมเองก็ได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของชีวิตในการเป็นอยู่ธรรมชาติกับน้าสาวครับผม เมื่อมีเวลาว่างน้าสาวก็สอนผมตกปลาอยู่เป็นประจำทุกวัน เพราะผมเห็นว่าผมกับน้าสาวมีเวลาว่างช่วงบ่ายครับ เพราะเราต้องการพักผ่อน และนอนเอาแรงเพื่อเตรียมแรงตื่นตอนเช้ามืดครับผม ในคืนที่มีแสงดวงดาวเต็มฟ้า เราทั้งสองคนก็ชอบมานั่งที่ระเบียงบ้านครับ เพื่อคุยกันในเรื่องราวความฝันต่างๆ และเรื่องอนาคตให้กันฟังครับ น้าแจงมักจะพร่ำบอกสอนผมเสมอว่า โอ๊ตน้าจะบอกอะไรให้นะ คนเราอ่ะต้องมีความพยายามถึงจะมีความหวัง และความหวังของเราเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่ แต่เราต้องทำให้ชีวิตของเรานั้นประสบความสำเร็จและมีค่ามากที่สุดนะโอ๊ต ผมเข้าใจครับน้า แล้วผมจะนำคำสอนของน้านี้เก็บไปใช้ในชีวิตประจำวันของผมก็แล้วกันนะครับ โอ๊ตน่ารักที่สุดเลยนะ น้าดีใจนะ ที่น้าได้อยู่กับโอ๊ต อยู่ในบ้านหลังนี้ เราสองคนอยู่ด้วยกันแบบนี้มาสักพักแล้วนะโอ๊ต โอ๊ตรู้สึกยังไงบ้าง ผมรู้สึกอบอุ่นใจครับน้า เมื่อเห็นน้ามาอยู่ใกล้ๆ แล้วมาคอยช่วยงาน ผมอยู่เป็นประจำ ถึงแม้ว่าน้าจะเป็นผู้หญิงก็ตามแต่ครับ แต่ผมก็รู้สึกได้ว่า ผมมีแรงจูงใจให้ทำงานนี้มากเลยครับ จริงสิโอ๊ต น้าชอบงานแบบนี้นะ มันอิสระดี ครับผม ในช่วงเวลาที่เราสองคนได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในหมู่บ้านนี้ ไม่ได้มีแค่เพียงแค่การทำธุรกิจขายถ่าน แต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและแข็งแกร่ง ความรักของเราในครอบครัวทำให้ผมเข้าใจว่าชีวิตในการอยู่บ้านนอกนั้นเต็มไปด้วยความสุขและความเรียบง่ายที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหนได้เลยครับ เมื่อเวลาผ่านไปความพยายามและความตั้งใจของเราก็เริ่มเห็นผลแล้วครับ ธุรกิจขายถ่านของพวกเราเริ่มขยายตัวและได้รับการยอมรับจากชุมชน ผมรู้สึกขอบคุณน้าแจงที่เป็นเหมือนทั้งแม่ที่สอนผมและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผมมาโดยตลอดครับ ชีวิตในบ้านนอกจากนี้แล้วน้าสาวก็ยังสอนผมให้เห็นคุณค่าทางการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวันให้มีความหมาย แม้จะอยู่ในที่ที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่ก็เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นของครอบครัวจากน้าแจง ผู้ที่ให้ผมในทุกๆวัน น้าแจงเป็นผู้หญิงสาวที่มีรูปร่างผอมเพรียวแต่แข็งแรงนะครับ มีใบหน้าที่สวยงาม รอยยิ้มของเธอมักจะสดใสอยู่เสมอ และเวลาที่เธอแต่งตัวออกไปหาลูกค้าในตลาด ก็จะมีเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้คนรอบข้าง แม้จะอยู่ในชุดทำงานที่ดูเรียบง่าย แต่น้าแจงของผมก็ยังมีสไตล์เฉพาะตัวที่ทำให้เธอนั้นน่ามองและน่าดึงดูดใจ และสามารถดึงดูดใจผู้คนหันมาสนใจเธอได้ครับ ทุกครั้งที่เราต้องมาขนถ่านไปส่งที่ตลาด ผมเองก็มักจะรู้สึกเป็นห่วงน้าแจงมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเห็นน้าแจงยกของหนัก จากถุงถ่านนั่นเองที่มีกระสอบใหญ่พอสมควร เพราะน้าสาวของผมมักจะไม่ค่อยบ่นในเรื่องความเหนื่อยล้าจากการยกของ หรือส่งถ่านขายให้กับลูกค้า แต่ผมมองเห็นว่าเธอนั้นพยายามอย่างเต็มที่ครับ ในขณะที่มือของน้าสาวของผมนั้น สวยและมีสีเล็บที่สดใส สีเล็บของน้าสาวสวยสดใสถูกใจผมมากเลยครับ น้าแจงมักจะชอบทาเล็บอยู่เสมอ เพื่อปกปิดรอยดำจากนิ้วมือ ทำให้นิ้วมือของน้าสาวดูสวยอยู่ตลอดเวลา ทำให้ดูสวยแบบเรียบร้อยสำหรับผมครับ ผมจึงไม่อยากให้เล็บของน้าสาวของผมนั้นแปะเปื้อนถ่านดำไปมากกว่านี้ จากการต้องมาเสียหายจากการทำงานหนัก ช่วยผมนั่นเองครับ ผมจึงพยายามให้น้าสาวของผมนั้น เวลาทำถ่านช่วยผมทีไร ผมก็มักจะยื่นถุงมือให้กับน้าแจงทุกครั้งไป เพราะอาจจะทำให้มือของน้าสาวของผมเปื้อนและบาดเจ็บได้ครับ น้าแจงระวังระวังเล็บหน่อยนะครับผมกลัวว่าน้าแจงจะเล็บไม่สวย ผมมักจะบอกน้าแจงอยู่เสมอ เมื่อผมเห็นน้าแจงกำลังหยิบยกถ่านแบบจริงจัง ในนาทีที่น้าแจงเห็นผมบอกอยู่นั้นน้าแจงกลับหัวเราะและตอบผมกลับมาว่า ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกโอ๊ตเล็บน้าสวยๆก็สำคัญ แต่การทำงานของน้าสำคัญไม่แพ้กับเล็บน้าเลยนะ จากนั้นผมก็ยิ้มให้กับน้าสาวด้วยความที่เชื่อใจน้าสาว คิดว่าน้าสาวนั้นจะดูแลตัวเองได้ แต่ในใจของผมก็ยังเป็นห่วงน้าสาวอยู่ดีครับ ผมพยายามช่วยยกของหนักๆแทนน้าแจงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่บางครั้งน้าก็ยังต้องยกเองอยู่ดี เพราะเธอเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและไม่อยากให้ใครต้องลำบาก เพราะเธอนั่นเองครับ นั่นแหละครับ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมหลงไหล แอบปลื้มน้าสาวอยู่บ่อยๆ แม้จะมีความเป็นกังวลใจ แต่ผมก็ได้เห็นความตั้งใจและความอดทนของน้าแจง ที่ทำให้ธุรกิจของเราสำเร็จในทุกวันนี้ น้าแจงมักจะสอนให้ผมรู้ว่าความงามไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังรวมถึงความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นในการทำงานของเราอีกด้วย เวลาที่ผมและก็น้าแจงนั่งพักในระหว่างการทำงาน ผมก็มักจะมองไปที่น้าแจงอยู่บ่อยๆครับ และคิดว่าผู้หญิงสาวสวยอย่างน้าแจงที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี้ ไม่เพียงว่าเป็นแค่น้าสาวที่รักของผม แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผมในการดำเนินชีวิตต่อไปด้วย ผมจึงพยายามจะช่วยน้าแจงในทุกๆเรื่องครับ ในทางที่ให้น้าแจงนั้นมีเวลาพักผ่อนและหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นครับ ถ้าน้าเหนื่อยมากๆก็ไปพักเถอะนะครับน้า ผมพูดเสมอเมื่อเห็นน้ากำลังรู้สึกเหนื่อยล้า ช่วยผมอยู่เคียงข้างกาย ส่วนน้าแจงมักจะยิ้มอ่อนๆให้กับผม และมีสีหน้าดูเหมือนจะเหนื่อยล้า ทั้งเหงื่อซึมเต็มใบหน้า ผมดูออกครับ แต่น้าแจงก็อดที่จะพูดตอบผมมาไม่ได้ว่า ขอบใจนะโอ๊ต แต่จงจำไว้นะว่าการทำงานด้วยความรักอะคือสิ่งที่สำคัญทำให้ชีวิตเรามีค่า เพราะฉะนั้นแล้วน้าจะไม่ขอถอยในงานนี้นะโอ๊ต ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามแต่น้าจะขอสู้ไปพร้อมๆกันกับโอ๊ตนี่แหละน้าชอบในงานนี้จ้ะ ล่ะครับน้า ผมก็เป็นห่วงน้านี่ครับ กลัวว่าน้าเหนื่อย ถ้าน้าเหนื่อยมากๆก็ไปพักได้นะครับน้า ผมยินดีที่จะทำงานช่วยน้า ไม่เป็นไรหรอกโอ๊ต อย่างที่น้าบอกนั่นแหละ ถ้างานยังไม่เสร็จน้าก็ยังจะไม่วางมือ โอเคไหม ครับ จากคำพูดของน้าทำให้ผมมีแรงจูงใจและรู้สึกขอบคุณที่มีน้าสาวที่น่ารักและเข้มแข็งอยู่เคียงข้างกันกับผมในทุกวันนี้ ผมจึงเดินไปพร้อมๆกันกับน้าอย่างมุ่งมั่นในการทำงานให้มีชีวิตที่ดีขึ้นในบ้านนอกของเราครับผม เมื่อวันเวลาผ่านไปน้าแจงของผมใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในบ้านนอก จนมีความผูกพันระหว่างผมยิ่งกว่าเดิม ความผูกพันของเราทั้งสองคนแน่นแฟ้นกันมากครับ แต่สิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือน้าแจงยังไม่เคยมีคนรู้ใจเข้ามาคบหาเลย ทั้งที่น้าแจงของผมนั้นดูสวยและมีเสน่ห์ดึงดูดใจมาก แถมยังเก่งอีกด้วยครับ บางครั้งผมก็เห็นหน้าน้าแจงยิ้มและหัวเราะกับลูกค้าหรือผู้คนในตลาด ผมเองก็รู้สึกถึงความอบอุ่นใจขึ้นมาเลยทันที และก็เกิดความสงสัยในใจว่าทำไมไม่มีใครเห็นคุณค่าในตัวน้าของผมบ้าง อย่างที่ผมเห็น ผมเริ่มรู้สึกถึงความรักที่ลึกซึ้งขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเลยครับทำไมนะคนถึงมองไม่เห็นความสวยของน้าสาวเราบ้างนะ ผมพูดกับตัวเองอยู่ในใจขณะที่น้าแจงกำลังอยู่ใกล้ๆผมครับ ทุกครั้งที่น้าแจงได้ช่วยผมยกของหรือทำงานหนัก ผมก็มักจะรู้สึกหลงรักน้าแจงมากขึ้น และมีความมุ่งมั่นและตั้งใจสูงมากครับ เมื่อเห็นน้าแจงทำให้ผมมีความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกนี้เริ่มทำให้ผมสับสน เพราะรู้ว่าน้าแจงเธอเป็นน้าสาวคนสวยของผม แต่ในใจลึกๆ ผมกลับมีความรู้สึกที่คิดกับน้าสาวไปเกินมากกว่านั้นครับ ผมรู้สึกรักน้าสาวแบบยังบอกไม่ถูก บางครั้งผมพยายามที่จะไม่ให้ความรู้สึกนี้แสดงออกมาให้น้าสาวของผมเห็น แต่ในเวลาที่ผมได้นั่งอยู่กับน้าแจง น้าสาวของผมทีไร เมื่อผมได้อยู่ด้วยกับน้าสาวในตอนกลางคืน หรือเวลาที่ผมได้ช่วยน้าสาวทำงาน ผมก็รู้สึกว่าเข้าใจกันมากขึ้นครับ เราทั้งสองคนช่วยกันแทบจะลืมตัวในบางช่วงเวลา น้าแจงครับ ถ้าวันหนึ่งมีคนมาจีบน้า น้าจะคิดอย่างไรบ้างครับ ผมถามน้าในวันหนึ่งที่เราทั้งสองคนได้นั่งอยู่ระเบียงบ้าน อยู่ตามลำพัง ผมกลับได้ยินเสียงน้าแจงหัวเราะขึ้นมาเบาๆ และตอบกลับผมว่า ใคร ใครล่ะจะมาสนใจน้าเล่า น้าก็แค่เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดา แต่ผมคิดว่าน้าไม่ธรรมดานะครับ ผมพูดออกไปด้วยความรู้สึกที่มาจากใจของผมเลย ส่วนน้าแจงก็ได้แต่หัวเราะเบาๆขึ้นมาครับ ดูเหมือนว่าจะตลกในคำถามของผมมากกว่า น้าแจงมองมาที่ผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น จากนั้นน้าสาวของผมก็เงียบไปครับ และพูดขึ้นมาว่า ขอบใจมากนะโอ๊ต คนที่ดีที่สุดคือลูกน้องที่มีความเข้าใจกัน อย่างน้าแล้วก็โอ๊ตไงล่ะ ตอนนี้น้ามีความสุขมากนะ ที่ได้อยู่กับโอ๊ต น้าเต็มใจและดีใจที่มีวันนี้กับโอ๊ตนะ คำพูดของน้าทำให้ผมรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ทำให้ผมรู้สึกตระหนักกับตัวเองว่า ผมนั้นอาจจะต้องควบคุมความรู้สึกนี้ไว้ ในการที่เราทั้งสองคนได้อยู่ร่วมกันในบ้านนอกแห่งนี้ทำให้ชีวิตของผมนั้นมีความหมายมากขึ้น และมีความสุขในตัวเอง มันทำให้ผม อยากจะสัมผัสน้าสาว ยังบอกไม่ถูกครับ ในระหว่างที่ผมได้เปิดใจคุยกับน้าสาวอยู่นั้น ผมก็ได้ยื่นมือไปจับมือของน้าสาวของผม และหลังจากนั้นผมก็ได้พูดความในใจของตัวเองออกไปแบบตรงๆ น้าแจง ตั้งแต่เราได้อยู่ด้วยกันมา ผมยังไม่เคยละลาบละล้วงน้าเลยนะครับ แต่วันนี้ ผมขอได้ไหมครับน้า ขออะไรเหรอ โอ๊ต ผมขอกอดน้าได้หรือเปล่าครับ ผมอยากสัมผัส อ้อมอกของน้า ว่ามันจะอบอุ่นเท่ากับแม่ของผมหรือเปล่าครับ ถ้าอ้อมอกของน้าสามารถทดแทนแม่ของผมได้ ผมก็จะขออยู่กับน้าไปตลอดชีวิตเลยครับ ผมรู้แล้วนะครับว่าผมนั้นสามารถหาตัวแทนแทนแม่ของผมได้แล้วครับ ได้สิโอ๊ต เข้ามาสิ ตั้งแต่นั้นมาในใจของผมก็มีแต่น้าสาวของผมเพียงคนเดียวครับ ผมรู้สึกอย่างนั้นอย่างบอกไม่ถูก และผมเองก็ได้กอดกับน้าสาวในคืนนั้น และผมเองก็ได้กอดกับน้าสาวมาเรื่อยๆครับ ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ในความหวังของผม ว่าอนาคตของผมต้องเจอแต่ความสำเร็จกับน้าสาว น้าแจงสมควรที่จะได้รับความรักและความสุขในชีวิตเช่นเดียวกันกับผม และผมเองก็พยายามที่จะมอบความสุขให้กับน้าสาว ด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบข้างตัวผมนี่เองล่ะครับ ผมพยายามที่จะทำให้น้าสาวของผมมีความสุข ที่น้าแจงกำลังได้มอบให้ผมอยู่ตลอดเสมอมา ผมหวังว่าความรักที่ผมมีให้กับน้าแจง จะทำให้น้าสาวนั้น มีความสุข มากที่สุดมากกว่าคนอื่นๆได้มอบให้กับน้าสาว นั่นเองครับ สวัสดีครับผม